สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนน้อยพารวยค่ะ หรือคนนำโชค Channel คนคนเดียวกันเด้อค่ะ ช่องนี้สิมีสองชื่อ เพราะว่าตอนแรกเซียนน้อยกะตั้งชื่อเซียนน้อยบัดนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นคนนำโชคค่ะ เป็นคนนำโชคก็เลยคันเฮาเข้าไปเบิ่งเซียนน้อยพารวย ถ้าบ่เห็นคลิปใหม่ๆ นี่เนาะค่ะ ต้องกดซ้ำอีก กดตรงรูปนั่นล่ะ ตรงรูปของคนนำโชคล่ะ ก็สิเห็นคลิปใหม่ๆ ค่ะ เลื่อนเบิ่งอันคลิปอันใดที่เซียนน้อยลงใหม่ๆ นี่ก็สิอยู่ต้นๆ เนาะค่ะ อยู่ต้นๆ อยู่ที่แรกหมู่ ก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็สิเห็นค่ะ เห็นคลิปใหม่ๆ เพราะว่าบางคนเพิ่นเข้ามาเพิ่นบอกว่าเซียนน้อยคือบ่ลงคลิปว่าซั่นค่ะ ลงอยู่เด้ค่ะ ลงซุมื้อ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นคลิปค่ะ คันผู้ใดบ่เห็นก็คือเซียนน้อยบอกหั่นล่ะ ให้กดเข้าไปที่รูปของเซียนน้อยแล้วก็สิเป็นคนนำโชคอีกชื่อหนึ่งค่ะ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็สิเห็นค่ะ มื้อนี้เซียนน้อยสิพาไปตามต่อน้องโอม ว่าสิให้เพิ่นอันจับข้าวสารให้ไหมค่ะ กำข้าวสารให้ต่อแนวทางของน้องเนาะค่ะ เพราะว่าอันที่ไปถ่ายเมื่อวานที่ลงคลิปไปก็คือ เป็นตัวเลขของคุณยายเพิ่น มื้อนี้ว่าสิไปขอกับน้องโอมค่ะ พอดีเซียนน้อยไปพ้อกับน้องออมสินบัดนี้ เพิ่นบ่เคยฝันจักเทื่อตามที่ไปเห็นเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็บ่เคยบอกตัวเลข แม่นเฮาถามใดเพิ่นก็บ่บอก มื้อนี้จักว่าเกิดอีหยังดีขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน แล้วก็เพิ่นก็เห็นตัวเลขพร้อม เพิ่นสิบอกฮอดสามตัว เพิ่นว่าจั่งซี้ เอาจั่งใดเฮาก็ไปฟังจากปากน้องออมสินเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดค่ะ ไปเลยค่ะ นี่เด้
เอาอีหลีเด้ น้องออมอย่าตั๋วอย่า
เอาสามตัวได้บ่
สามตัว
ได้ เดี๋ยวเด้อ ต่องวด น้องออมสินเด้องวดนี้
น้องออม
น้องออมสิน
ฝันแม่น
ฝันเห็นงูเกี่ยวกันว่าซั่น เดี๋ยวฟังน้องออมสินเว้าโลด เอ้า เอาวางไหนสอเพิ่นแน่เนี่ย
น้องออมฝันว่าจังไหน บอกยายปุ๊กเลย
งูเกี่ยวกัน
เอางูอยู่ไสบัดมันคือมาเกี่ยวกัน
น้องฝันว่างูเกี่ยว
ไปเห็นอยู่ไส
น้องไปเห็นงูอยู่ไส
อยู่หนทาง
อยู่หนทาง
น้องฝันบ่
จ้า
ฝัน
เออ
เอาเว้าไป
เว้าไป น้องฝันว่าจังไหนแน่ เว้าสู่ยายฟังเด้อ
ว่ามันเกี่ยวกันแล้ว แล้วก็กัดกันตาย
กัดกันตาย
แม่นจ้า
แล้วน้องออมแนมไปเห็นเลขบ่
เห็นเลข
บัดนี้น้องออมเลี้ยวไปมันมีตัวเลขสมบอก มันเป็นจังใด
มันมีตัวเลขขึ้นบ่
ออก 057
มันมีเลขหยัง
มันมีเลขอีหยังบัดนี้ บอกสู่เอฟซีฟังแหน่
บอกด้วย
057
ฮะ
7บ่
จ้า
057 บุ้ย
จ้า
มันอยู่ในโตงูบ่
จ้า
บ่ งวดนี้เห็นบ่มันสิออกเนี่ย
จ้า
เออถ้ามันออกเย็บปุกเสียเงินให้
เงินหายไปซื้อเป็ดบ่
ไปซื้อหยังก็แล้วแต่ล่ะเนาะ
บ่ ไปซื้อเป็ดก็ได้
ต้าเอา6ตัวได้บ่
บ่เอา3ตัว มันมีตัวใดเนี่ย057บ่
จ้า
อ๋อ
โอ้ยมีศูนย์
แม่นนะ แม่นบ่
จ้า แม่น
แม่น
เอาก็เบิ่งโทรศัพท์ได้ไหม ยาย
เบิ่ง
ก็หัน
มาถ่าย
โทรศัพท์
มาทางพี่ให้
เร็ว
ท่านผู้ชม FC เพิ่นเห็นหน้าแน่สนดอก
เอ อ
จ้า
อ่า
น้องออมฝันแม่นเออ
อันน่ะเบิ่งกล้องโอ้ยล่มจะฝนจะตกแล้ว
น้องฝันแม่น
น้องออมสิน วันที่16เพิ่น บ่เคยทายเพิ่นจักเที่ยนี่เพิ่นถามเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่เคยบอกตัวเลขจักเที่ย
เออ
เพิ่นก็ว่าแต่บ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก บัดนี้มามื้อนี้ยังไดน้องออมสินยังค่อยไปฝันเห็นงูเพิ่นบอกตัวเลขพร้อม ฝันอีหลีแม่นบ่
ฝันดีจ้า
เบ้
เว้าดีๆ
ยจังซั่นแม่แหม่
น้องออมสินเห็นนั่นเลขน้ำงูแม่นบ่
เห็นอยู่จ้า
มันอยู่หม่องใดบัดนี้เลขอยู่น้ำงูน่ะ
เนี่ยอยู่งูอยู่หม้องใดงู
มองไหน
อยู่หม่องใดงู
อัน
อยู่น้ำโตงูบ่
อยู่มอง จ้า
อ๋อ แดงบ่
แดง
เออ
แดงแดงซ้ำใด
แดงครึ่งครึ่งบ่ สีแดงบ่เลขอ่ะ
จ้า
เอ้ยโศกโศกเด้อคุณ FC ทั้งหลายหลานข่อยบอกหวยแล้ว
เพิ่นบ่เคยบอกจักเที่ยเนาะ
เออ057เด้อ
057
เออ057
น้องออมสิน
ถ้าถูกหลานข่อยอยากได้เป็ดน้อยเด้อซื้อเป็ดน้อยให้หลานข่อย
อยากได้แต่เป็ดน้อยบ่เป็ดการ์ตูนหรือเป็ดตัวจริง
นั่นเด้
เป็ดโตจริง
นั่นเด้
อ๋อเป็
นั่นน่ะ
ดย่างอยู่นำหมู่นั่นบ่
อยากได้เป็ดเอ้ยมอน
เอาเนี่ยเอาเนี่ยได้ละไปล้างขาก่อน
ใส่เป็ดแบบใดเดี๋ยวนี้เอามา FC เบิ่งแหน่
เป็ ดอันบ้านเฮาน่ะค่ะแม่อันป้า
โอ้ยเป็ดแก่บ้านเฮานี่
เป็ดแก็บบ้านเฮาน่ะแม่
โอ้ห้องอยู่นี่
จ้า
โอ้ยแน่ๆไปบ่ได้นี่มานั่งอยู่
อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้า
บ่ได้บ่ได้
ซะก่อน
ไปมานั่ง
ไปคุยก่อน
ฮะ
เป็ดตัวเป็นๆแม่นบ่
จ้า
โอ
อยากได้จักตัวบอกคนด้วย
้ย เสียวจักตัว
สามตัว
เอา3ตัวเลยบ่
จ้า
โอ้ยคันมันแตก3ตัวนี่สิได้กายนั่นพุ่น
เลี้ยงไว้วะล่ะ
แตก3 ตัว FC สิให้กายนั่นเด้อ
เลี้ยงไว้วะ ไว้ลีนะ
ให้คอกหนึง <laughs> สิเลี้ยงไว้บ่บัดนี้
ไว้
ไว้บ่น้อ
อุ้มมันย่างเล่นให้มันปล่อยมันย่างเล่น กินน้ำห้ามมันลอยน้ำ
บ่ แน่ใจบ่งวดนี่
ตาย
ฮะ
ไงขึ้นมาตาย
<laughs> น้องออมสินเพิ่นบอกฝันเห็นงูว่าซั่นจังไดเด็กน้อยก็ยังไปหาฝันเห็นงู จะตัว FC เด้อฝันอีหลีเด้
ฝันอีหลี
เอาบาดนี้น้องออมสินเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันอีหลีค่ะท่านผู้ชม ก็ลองฟังเบิ่งเนาะค่ะลองฟังเบิ่งเพิ่นให้ฮอด3ตัวพุ่นนี่2ตัวเพิ่นสิให้เพิ่นอยู่บ่ฮะนี่ ฮะ
สองตัวให้ตัวใดสองตัว
สองตัวมีอยู่บ่
มีหยังมีเลขหยังสองตัว
เลข2กับเลข1
เอา สองตัวเลข2กับเลข1
จ้า
โอ้ยมันอยู่หม่องใดเนาะบัดมันอยู่หม่องใดของงู
มันอยู่หม่องอันที่งูเลื่อยน่ะ
เอาอยู่ขี้ดินบ่
จ้า
มันอยู่หม่องอันงูเลื่อย
จ้า
งูตัวสีใดน้องออมสิน
สีดำ
ตัวสีดำโอ้
มันมีสองตัวสีดำ
มีสองตัวพุ่นน่ะ
จ้า
ว่ามันงูสิงบ่บัด
งูสิง
แน่ <laughs> มันเกี่ยวน้องออมสินบ่หรือมันเกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน
อ๋อมันเกี่ยวกัน ว่ามันมาเกี่ยวน้องออมสินที่สันดอก3ตัวอีหยังก็057 057ว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะ
ตัวใหญ่
ตัวแดง แดงคักบ่
แดงค่าสมีเลย
ตัวบักไงเลยบ่
ตัวใหญ่
อันใดแดงมันงูเหรอตัวเลขแดงน่ะ ตัวเลขเหรอตัวงูแดง
ตัวเลข
โอ้ ตัวเลขแดงจริงๆ3ตัว2ตัวเพิ่นให้21ว่าติ
ออกอีหลี ออกอีหลี
21ก็ออกอีหลีนล่ะน้องออมสินว่าน่ะ คันออกอีหลีก็สิได้ตัวลูกเป็ดน่ะ
นั่น
นั่น
มันนะ
เสียงหยังบัดนี้ ค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องออมสินมันว่าคันถือเลข3ตัวที่น้องออมสินให้นี่เด้อ สิบ่ว่าสิเป็น2ตัวหรือ3ตัวน้องออมสินเพิ่นบ่อยากเอาหยังหลายดอกเพิ่นอยากได้ลูกเป็ดว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม ลูกเป็ดตัวเป็นๆเพิ่นสิเอามาเลี้ยงว่าซั่น แต่ว่า FC เพิ่นว่าโอ้ยขอให้ถือเถาะว่าซั่น บ่ว่าแต่อัน3ตัว เป็ดน้อยเนี่ย
ไปเลย
เพิ่นสิให้ฮอด คอกหนึง <laughs> โอ้ยเด็กน้อยกำลังดื้อเนาะค่ะ จักเพิ่นไปไสอีก <laughs> สุมื้อสุเว้นมาหาเพิ่นเพิ่นบ่เคยฝันเด้ค่ะน้องออมสินเพิ่นบ่เคยบอกดอก มันสิถามเลขเพิ่นปานใดเพิ่นก็บ่บอก แต่ว่ามื้อนี้จักคือได้คือดีจังไดมันว่าออมสินฝันว่าซั่นฝันเห็นงูเลื้อยอยู่ แถวแถวหนทาง แถวแถวหนทางหน้าบ้านเพิ่นนี่ละเพิ่นว่างูเป็นตัวสีดำ สองตัวว่าซั่นแต่ว่าหัน มันเกี่ยวกัน บ้านนี้ถามเพิ่นว่าเลขนั่นคือสิมีเลขงูเกี่ยวกัน มีอยู่หม่องเพิ่นเลื่อยก็แสดงว่ามันสิอยู่ขี้ดินเนาะค่ะ อยู่หม่องขี้ดินนั่นละเพิ่นเห็นน่ะ เป็นตัวเลข เพิ่นบอกว่าสามตัว 057ว่าซั่น750หรือ057นี่ล่ะเอาเป็นว่า3ตัวนี่ล่ะค่ะ ตอนแรกเพิ่นก็ถามอยู่ดอกถามแอดว่า สิเอา2ตัวน้ำบอว่าซั่น แสดงว่าเพิ่นเห็นเลขหลายตัวอยู่คันวางซั่นเพิ่นบอกว่า2ตัวก็มีเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นคิดอยู่สึกคือมันเพิ่นลืมก็บ่จักเพิ่นก็ได้มานั่งคิดอยู่ เพิ่นบอกว่า21ว่าซั่นค่ะ อันนี้ก็ให้ FC ลองไปพิจารณาเบิ่งในเด้อค่ะ ผู้ใดมักไปทางลาวก็ไปลาวได้ค่ะมื้อนี้เพราะว่าแอดเซียนหน่อยมาหาแนวทางไปทางลาวนำผู้ใดอยากไปทางรัฐบาลไทย ก็ไปได้ค่ะงวดวันที่16พฤษภาคม2567ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางของน้องออมสินค่ะ เอาให้ FC ไปพิจารณาเบิ่งกันเด้อค่ะก่อนสิตัดสินใจก่อนสิลงทุน ก็ พิจารณากันดีๆค่ะ อันนี้ก็คือน้องให้เป็นแนวทางซื่อเด้อค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น บ่ การันตีว่าสิออก100% น้องกะเพิ่นกะตามภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะผิดถือกะอย่าว่ากันเนาะ ไม่ กะทุกอย่างเป็นไปได้หมด เป็นไปได้ทั้งผิดทั้งถูกทั้งมาเอา อันนี้กะ ผู้ใดมักก็ชอบผู้ใดชอบก็จัดท่านตัว ผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านค่ะอันนี้แอดกะ มาตามหาแนวทางมือนี้เป็นลาวพัฒนาค่ะ ก็เลยมาถาม แนวทาง น้องโอมว่าสิเพิ่นจับข้าวสารค่ะ จังไดกะทาเบิงน้องโอมเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ จักเม็ดสิได้เป็นตัวใดแล้วก็ส่วน สิไปทางลาวหรือรัฐบาลอันนี้ก็แล้วแต่ FC เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ FC สิเอาไปพิจารณากันค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เสี้ยนหน่อยก็สิขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจะเป็น น้องโอม เด็กนำโชค จับข้าวสารให้เพิ่นสิได้ตัวใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ